อันนี้ผมก็มาเจอเจอกับเพื่อนนะโอ้ยน่ารักมากเลย
ทุนที่ท่าน
สวัสดีคร
มาร่วมั
บ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ
นะครับ
วันนี้เขมชาติ ชาแนล
ส่วนหนึ่งใน
ก็
จัด
พา เอฟ ซี ทุกท่านมาที่โรงเรียนบ้านเวียงลอนะครับ
มา สอน ซึ่งกับรอนบรรทัด
เนื่องจากวันนี้เป็น
ความสามารถ
วันที่ สิบสาม
เนาะ
เมษายนนะวันมหาสงกรานต์ก็
นะครับ แถมส่วนหนึ่ง
ทางโรงเรียนบ้านเวียงลอก็ได้ทำการ
ของสถานที่ นะครับคือมันมีความน่า
จัด
น่าอยู่
ผ้าป่าสามัคคีศิษย์เก่าทุกรุ่นนะฮะ
น่าเหียนหูน่าเหียนน่ามาน่ามาโรงเรียน
เดี๋ยวผมจะพา
นะครับดูแลทั้งทางด้าน
เอฟซีทุกท่านไปดู
สติปัญญาทางด้านจิตใจ
บริเวณ
นะครับ
งานจัดผ้าป่าว่ามีอะไรให้ดูมั่งนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ
ก็ ขอ ยืนยัน
สวัสดีครับท่าน สวัสดีครับ นี่ก็ก็ อันนี้ไม่รู้รุ่นไหนนะเนี่ย
ขอฝากเนื้อฝากตัว นะครับมีอย่างผิดพลาดอันใดกับวัตถุถือสามีอย่างมาแนะนำ
นี่ไม่รู้รุ่นไหนนะครับ มีทุกรุ่นนะฮะ ทุกรุ่นทุกวัย
ขอเรียนเชิญนะครับผมผมยินดีจะรับฟังนะครับ ขอบคุณครับ
นี่นะครับ
สุมานะครับ
นี่ครับก็ อันนี้คือ ศิษย์เก่านะครับศิษย์เก่า
ผมนะครับผู้อำนวยการณรวีชัยอินตานะครับชื่อเล่นชื่อผอ.
นะฮะ วันนี้ก็จะมีลำวงนะครับ
ก๊อฟนะครับ
ลำวง
เก้าหนเดิมนี้เป็นคนอ่าเป็นเกิดใหญ่อยู่ที่ลำปาง นะครับเกิดใหญ่ที่ลำปางแล้วก็มาแปลงบ้านอยู่เชียงคำนะครับ ตอนนี้ก็ แต่งงานแล้ว ลูกสอง แต่วันนี้โสดหนึ่งวันนะครับ
อันนี้คือ
ไผ่จะจี้กะจี้ไผ่จะดมกะดมเนอะ
บริเวณโรงเรียน บ้านเวียงลอนะครับนี่ฮะเมื่อก่อนผมก็เป็นศิษย์เก่าที่นี่นะ
ครับ
เรียนตั้งแต่ประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงป หกนะครับ นี่ครับอันนี้คือบริเวณโรงเรียน ที่ผมเรียนสมัยก่อนนะสอง ตั้งแต่ผมจบแบบนี้ตั้งแต่สองพันห้าร้อยประมาณยี่สิบเจ็ดนะครับ สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดก็ ไปต่อมัธยมที่โรงเรียนที่ตัวอำเภอนะฮะ
ขอบคุณครับ เนี่ยสำหรับวิทยากร
อำเภอจุน นะครับ นี่ฮะนี่คือเป็นบริเวณ
เรียนเชิญผู้อำนวย
โรงเรียน บ้านเวียงลอที่ผมเคยศึกษาอยู่นะครับ
ผู้อำนวยการครับท่าน ครูบาอาจารย์และคณะกรรมการ นะครับผู้นำชนเฮาแล้วก็ ปีป้าหน้าอาน้อง หลานเหลน
นี่เป็นบรรยากาศ
อู้ก็บอก
ไป
ว่าเอ่อเปิ้นอันนี้ได้จะได้จะได้เปิ้นมาอยู่มาได้เปิ้นเกิดมาได้ยังหนุ่มยัง
ใน โรงเรียนนะฮะ วันนี้จะมี ผ้าป่าสามัคคี
รอเปี้ยวปรากฏไปแล้วมา
ของศิษย์เก่านะครับ นี่ฮะ
ยังพอจบปริญญาตรีแล้วเปิ้นยังมาเกิด
ทุกรุ่นนะฮะ ทุกรุ่น
แสดงเขามาเกล่าวขนาดครับ และเอ่อ
พาพี่ใหญ่ เนี่ยพามาดูน้องๆ
อ่าหลายสิเหล็กแล้วไม่แต่งเขาก็นี่ ฮะ หลายยังมันแต่งมาเลย
นี่น้องๆสาวสวย
ฮะ
สวัสดีครับ
น่าเชื่ออย่าง
สวัสดีครับ
เอาแต่งมา
วัน มามาจากที่ไหนครับน้องครับ เจียงไฮ้นะครับน้องนี่อันนี้เป็นน้องนี่ น้องสาวสวยน่ารักนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับนี่สวัสดีครับสาวสวยน้องๆทุกคนครับ
ยูทูบเบอร์เหรอ
นี่นี่โอ้อันนี้เป็น นี่นะพี่ฟังเออนี่นี่อันนี้ นี่ท่านสท นะสท
ทดสอบ
แจก แจกทิปก่อน สวัสดีครับสทณัฐการสวัสดีครับพี่
บ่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 ตอนนี้คือวิธีจะว่าให้กำลังใจน้องๆเขากันนะ
เออ เอ้ย คน
ไม่ใจเพื่อน
ได้ครับพี่
มันคนละอย่างแล้ว
นี่ขอขออนุญาตถ่ายนะครับเนอะ ว่าเป็นอย่างนะครับเนาะ นี่ครับ อันนี้น้องๆสาวสวยมาจากจังหวัดเชียงรายเชียงไฮ้หมดเลยครับ โอ้ย
อำเภออย่างเวียงไสมันใจกะ
เมืองเชียงรายมีแต่สาวสวยๆน่าฮักขนาดครับวันนี้ครับ นี่ครับวันนี้ก็มา ในงาน ผ้าป่าสามัคคี
กำลังใจน้องๆเขาเนาะ
ของศิษย์เก่าโรงเรียนวัด โรงเรียนบ้านเวียงลอตำบลลออำเภอจุนจังหวัดพะเยานะครับเนี่ย
แถว
ทดสอบ
มีสาวงามสาวสวย
อันนี้มหาเสน่ห์
อาจารย์พูดเรียบร้อยแล้วเนาะ
ฮะ
นี่ครับครับพี่
อันนี้มหาเสน่ห์
อาจารย์เรียบร้อยแล้วครับ
<laughs> อันนี้อันนี้พี่ใหญ่นะฮะ
อาป้าน้องสาว ยินดีครับวันนี้ศิษย์เก่า โรงเรียน
พี่ช่วยสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ <laughs> สวัสดีครับมาแต่เจ้านะครับ
มันเหลียวคนนี้คนนี้ไม่ได้ใจ
สวัสดีครับพี่ใหญ่ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่
ท่าน
ขอบคุณคณะกรรมการ
ที่ว่าเหลียวคนนี้คนนี้ไม่ได้ใจนี่
อันนี้อันนี้ใจอุ้ย
ไม่เอา
อันนี้นักร้องนักร้องที่เราต้องให้ให้ทิปนักร้องขอบคุณครับแต่ สวัสดีครับ นี่นะครับ นี่นะครับก็วันนี้ก็
ต้องแสดงก่อน
เยอะนะศิษย์เก่าเยอะมากนะที่โรงเรียนบ้านเวียงลอ
ร้องเพลงเสียงดี
ตอนนี้ก็จะเป็นช่วงโชว์วงนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูด้านหน้าเวทีนะครับ นี่น้องบ่าวนะครับน้องบ่าวน้องบ่าว สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้น้องดามสุดหล่อนะ น้องดามสุดหล่อสวัสดีครับน้องสวัสดีน้องบ่าวน้องบ่าว
ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ทดสอบทดสอบ
พี่น้อยไปให้ใหม่เลย ผมถ่ายใหม่ไปใหม่แล้วโอ้ไปเต้นมาเลย อันนี้พี่ใหญ่นะพี่ใหญ่ ตรงนี้เป็นช่วงโชว์วงนะครับ นี่ครับบรรดาศิษย์เก่า ก็กำลังจะ
ทดสอบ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 
เต้นกันนะครับ
ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ ทดสอบ อาจจะมี อาจจะมี ทดสอบ ทดสอบหนึ่งสองสามสี่
ฮะ มากับเมียครับ <laughs> ผมมากับเมียครับ ผมมีลูกมีเมียแล้วครับ นี่ก็ ป้าป้าน้องๆนะครับนี่ครับโอ้ สุดยอดสุดยอด นี่ครับ สนุกสนานนะครับวันนี้ครับโอ้ยสนุกสนานมากเลย ตอนนี้มาเจอสายลับนะฮะ นะฮะ เขาเป็นใครไม่มีใครรู้ ผมเองก็ยังไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร วันนี้สนุกสนานนะครับวันนี้สนุกสนานแน่นอนนะครับวันนี้ครับ สนุกสนานนะครับ สภาพหน้าแอดมินตอนนี้ โอ้ เบิ้งก็ได้พี่น้องนะเบิ้งเอาครับ แล้วก็มาเจอหนุ่มเกาหลีนะ โอ้โห ปาร์คจีซอง นี่ฮะ เขาพูดไทยไม่ค่อยได้นะแต่พูดเหนือได้ <laughs> เขาจะพูดภาษาเหนือนะปาร์คจีซองหนุ่มหล่อจากเกาหลีนะฮะหล่อมากนะคนนี้ครับ นี่น้องเป็นคนที่รูปหล่อนะฮะ นี่ฮะรูปหล่อมากๆเลยนะฮะสำหรับน้องปาร์คจีซองหรือชื่อเล่นน้องบาสนะน้องบาสคนหล่อ
เป็นประกัน เลขงามเลขสวยนะครับ
นี่ครับ ก็ ตอนนี้เป็นบรรยากาศ งานผ้าป่าศิษย์เก่า แปดสิบปีโรงเรียนบ้านเวียงลอ
เมื่อกี้เรียกเขาบาสไม่ต้องบาส
บาสบาสนะต้องเราต้องมีแบบว่าบาส
ขออนุญาตแจ้งทราบแจ้งทราบ
นี่ฮะ เขาจะใส่แว่นตาดำแล้วก็หล่อนะฮะคนนี้ เนี่ยน้องเขาเป็นคนรูปหล่อนะฮะ อ่าต้องต้องมีเครื่องแปลภาษาด้วยใช่ไหม เนี่ยน้องบาสฮะน้องบาสหนุ่มหล่อนะฮะใจดีนะสุภาพ นะฮะ
รวมทั้งค่าเสื้อ
สุภาพบุรุษร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
วันนี้เป็นยอดทั้งหมด หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันสี่ร้อยหกสิบเก้าบาทครับขอกราบขอบคุณทุกท่านในเวทีนี้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
หวังว่าจะใช้เงินทุกท่านอย่าง
เดี๋ยว
ครับ
ปีนี้ได้ก็
ในโอกาสนี้
ท่านผอนะฮะตอนนี้ท่านผอกล่าวที่บนเวทีเดี๋ยวผมจะ
ในโอกาสนี้นะครับ
ให้ดูบรรยากาศข้างบนนะครับ
ต่อไปขอบคุณครับ
เนี่ยท่านผอนะ ยูทูบครับพี่ ยูทูบครับ
อ๋อ
ทำเล่นๆเดือนละ สามสี่พันพอพี่
สุดยอดสุดยอด
อันนี้ท่านคุณหมอสวัยสักบุตรนะฮะ เนี่ยเป็นคุณหมอจริงๆนะเป็นรุ่นพี่ผมประมาณ สองสาม ปีนะฮะเนี่ย
นะครับ
คุณหมอสวัยสักบุตรนะครับ
ศิษย์เก่าทุกท่าน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณหมอสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันวันนี้คุณหมอมาร่วมงานผ้าป่าศิษย์เก่าแล้วฮะ
โรงเรียนบ้านเวียงลอ
อ๋อครับผม
ครบรอบ แปดสิบ ปีครับ
ครับ
เอามาช่วยด้วยใจนะครับขอเสียงปรบมือให้
เจอเพื่อนเก่า
ของ
อ๋อ
เจอวันนี้
ครับ
ดีใจมากดีใจมาก
ครับผมครับผมก็ขอบคุณคุณหมอมากนะครับผมสุขภาพแข็งแรงครับคุณหมอสวัสดีครับ
ของฟรีมันต้องอย่าเป็นจะเนี่ยนะพี่น้องเนาะ
อ๋อหนังนั้น หมูนะ อันนี้อันนี้เพื่อนสาวคนสวยนะ
อันนี้สวยกี่ปี
สวยจริงๆนะเพื่อนผมคนนี้
ปีเนี่ยจะ
นี่นี่ขนาดเลขห้านะฮะ เลขห้ายังสวยขนาดนี้นะถ้าไม่เลขห้าจะสวยขนาดไหนครับ เลขหกจะสวยยิ่งกว่านี้นะฮะ อันนี้อันนี้คือเพื่อนผมนะเพื่อนสาว น่ารักมากสวยยังไม่ยังไม่มีแฟนนะครับ
เราจะเอาแฟนที่ไหนดี
สุขภาพแข็งแรง อันนี้อันนี้ โอเคเพื่อนโอเค วันนี้ปีใหม่เมืองเนาะ สงกรานต์สงกรานต์บ้านเราปีใหม่เมือง อ่า นานๆนานๆมาเจอกับเพื่อนนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ครับเขมชาติ ชาแนล ก็ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับช่วยติดตาม กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อให้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับบ๊ายบาย